ท่านฟังที่ครับ สารจากสวนวันนี้ จะนำเรื่อง ดีๆ ที่เกี่ยวกับบรรยากาศในงานบั้งไฟ เฟสติวัลสีสันยโสธร เอามาฝากท่านครับท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสาร จากสวนนี้ จะได้พบ ตั้งแต่เรื่องธรรมดาสามัญของ ผู้คนทั่วไป ไปจนถึงพระอริยบุคคล ขั้นสูงสุด คือพระอรหันต์ นี่ เรียกกันว่าเรียกว่าสาระดีๆตั้งแต่เริ่มต้น ของมนุษย์ ไปจนถึงขั้น สูงสุด ของความเป็นมนุษย์ ท่านจะหาพบได้ จาก สวน เพราะนั้นเมื่อวันก่อนนั้นได้เชิญชวนท่านไปชมกิจกรรม งาน บั้งไฟ เฟสติวัลสีสันยโสธร ได้บอกกล่าวท่านเชิญชวนไปชม เพราะนั้น วันนี้ จะเอาบรรยากาศของงาน วันที่นี้
เมื่อคืนสอง
โดยสังเขป อะไรที่มันน่าจะมาฝากท่าน เพื่อท่านได้พบ กับความสุขซึ่งเป็นสวรรค์ในมงคล นั่นก็คือกิจกรรมบั้งไฟเฟสติวัล สีสันยโสธร ซึ่งจัดอยู่ที่วิมานพญาแถนก่อนอื่นอยากจะเรียนท่านว่าวิมานนี้ ขึ้นชื่อวิมานหมายถึงดินแดนแห่งสวรรค์ ถ้าพูดถึงสวรรค์นั้น ก็จะพูดถึงสวรรค์ที่เป็นสันทิฏฐิโกคือสิ่งที่ผู้คนเขาสัมผัสได้ ฟังให้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์นรกหรือนิพพาน สารจากสวนจะนำเสนอเฉพาะสิ่งที่ สามารถที่ผู้คนที่มีลมหายใจสัมผัสได้ เพราะฉะนั้น เรื่องพญาแถนจึงเป็นดินแดนแห่งสวรรค์ของผู้คนในเมืองยโสธร ขณะนี้ กำลังมีอะไรดีๆที่เป็นสวรรค์ในเมืองคน จัดอยู่ที่นี่ วิมานพญาแถน ไปดูบรรยากาศดูสิมันเป็นสวรรค์จริงๆนะครับ <laughs> มาดู ดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อน
ครับเมื่อได้เห็นภาพบรรยากาศทั่วไปแล้วก็จะให้ท่านได้มาชมการแสดงจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งก็จะนำการแสดง มาฝากท่านที่เคารพด้วยติดตามชมการแสดงของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ได้นะครับ
แน่ น้องสาว พร้อมว่าแล้วสิออกท่าว่าแขนที่จับออกมือแฟนแฟนเกี่ยวไปไว้ในดาวกล่าวถึงข้าวปางกีก่อนปฐมพาไปส้มเมืองหยดกษาลือคนยองบ้านสิงห์ทานี่ล่ะเด้อพี่น้องพี่น้องเมืองเก่าก่อนการราชท่านเมืองยศกระสือน้ำเมืองเขาผู้เป็นเจ้าปกครองเมืองก่อนผู้เป็นเจ้าปกครองเมืองก่อนพระสุนทรราชเจ้าวงศานั่นสือน้ำมีแม่น้ำก็ไหลผ่านไหลสายมีแม่น้ำก็ไหลผ่านไหลสายบ่ว่าสีเสทวนก็ล้วนแต่ของงาม เมืองงามประเพณีหลายหลากจะเป็นของฝากก็ล้วนมากมีแตงโมรสหวานเหลือดีแตงโมรสหวานเหลือดีหมอนขีดหลากสีก็มีนำมาประเพณีบุญบั้งไฟโก้ทั่วโลกโอ้โหเรื่องสื่อลือชายโสธรเมืองพัฒนายโสธรเมืองพัฒนาข้าวน้ำสาปลาก็อุดมสมบูรณ์คุณคุณท่านในส่วนกันนี้มาเมืองพระธาตุสูงเมืองเกิงเมืองนี่แม่นหลายบ่ว่าซ้ายหรือสิแม่นทางขวาบ่ว่าซ้ายหรือสิแม่นทางขวาอย่าสมัวลังเลให้ดวนกันทัดฟ้าวพระธาตุเข้ากองขน้อยขาแม่หรือสิแว่พ้นท่านครูจันก็มีพร้อมหรือสิอ้อมไปกำฝังสั้นเมืองเมืองเขาแห่ตุงกายามออกพรรษานั้นนี่ลาท่านของดีเมืองเฮานี่ลาท่านของดีเมืองเฮามีแต่เน่านั้นโดนให้หักษาเอาไว้ สุขใจเมื่อได้มาอยู่ยโสธรท่านดูเมืองวัฒนธรรมวันนี้ลูกขอน้อมนำวันนี้ลูกขอน้อมนำส่งเสียงกลำมาให้เชยชม ประเพณีมาลัยข้าวตอกร้อยมาเป็นดอกเป็นพุทธบูชาพญาแถนสวนสวยงามตาพญาแถนสวนสวยงามตาหากท่านผ่านมาขอเชิญเที่ยวชมส้มกันไว้อย่าสุไลลืมเก่าพี่น้องเฮาเหนียวแน่นแฟนได้อย่าไล่หักกันไว้พี่น้องเก่าเฮาอีสานให้มันเป็นตำนานคู่ไทยเฮานี่ไว้มาพี่สิขอลาเมื่อก่อนสิขอวอนพี่น้องลาแล้วอย่าลืมให้เจ้าปื้มสุขีในใจให้เจ้าปื้มสุขีในใจอันตรายใดๆก็อย่าสุมีน้องมาตองอย่าสุมี น้องมาตอง
เมื่อท่านได้ชมการแสดงของโรงเรียน ราชประชานุเคราะห์ยี่สิบแปดแล้วต่อไปก็จะเป็นบางส่วนของการแสดงแฟชั่นโชว์ซึ่งนำโดย นักเดินแบบ กิตติมศักดิ์คุณต่ายอรไทย จะนำมาฝากท่านเป็นบางส่วนเชิญชมครับ
นักร้องในช่วงของมินิคอนเสิร์ตแล้วนะคะ วันนี้น้องต่ายอรไทยรับหนึ่งหน้าที่นะคะ เป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ค่ะ ชุดที่น้องต่ายสวมใส่นะคะ เสื้อนั้นเป็นผ้าฝ้ายเขียนมือย้อมสีธรรมชาติ ผสมสีใบมะม่วงนะคะ เนื้อผ้าทำมาจากเส้นใยธรรมชาติหรือว่าผ้าฝ้ายนะคะ โดยการนำปุยฝ้ายเล็กๆนะคะ มาปั่นเป็นซ่าเส้นด้าย แล้วก็นำมาทอเป็นผ้าผืนค่ะ เนื้อผ้าแบบนี้เนี่ยสวมใส่สบายนะคะ เนื้อผ้านุ่มเนียนแล้วก็ที่สำคัญระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ เป็นผ้าคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์เกรดบีอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของผ้าชนิดนี้นะคะ เป็นฝีมือจากกลุ่มพัฒนาอาชีพอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรโดยคุณมาราศีค่ะ ส่วนผ้าคลุมไหล่ของน้องต่ายนะคะ ผ้าคลุมไหล่เนี่ยจะเป็นผ้าไหมลายโบราณไหมมัดหมี่ทอมือ เป็นลายดอกแก้วนะคะ ความโดดเด่นเขาบอกว่า คือสีไม่ตกและผ้าไม่หดตัวด้วยนะคะ เป็นเส้นใยไหมแท้ จากกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะ แล้วส่วนผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าไหมลายดอกลูกหวายย้อมสีธรรมชาติโดยการทอมือและที่สำคัญเป็นลายเอกลักษณ์ประจำจังหวัดยโสธรด้วยนะคะ เพราะว่าลายลูกหวายหมายถึงความชาญฉลาด และภูมิปัญญาของชาวยโสธร ความหนักแน่นความมั่นคงความสามัคคีค่ะ เป็นจากกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรโดยคุณละไมนะคะ และขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะ ให้กับน้องต่ายอรไทยและนายแบบนางแบบของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ รบกวนนะคะในแบบนางแบบของเราขยับมาใกล้ๆกันนะคะ เอียงไหล่ก็ได้นะคะ เอียงไหล่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวถ่ายหนึ่งเซตแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านรองนะคะ แล้วก็ท่านสวนะคะ รวมถึงท่านนายอำเภอด้วยนะคะ บนเวที พี่ๆสื่อมวลชนได้ภาพนะคะ
นี่เป็นบางส่วนของการแสดงแบบนะครับ เป็นเรื่องของนางแบบที่นำเสื้อผ้า ซึ่งเป็นผลผลิตของพี่น้องชาวจังหวัดยโสธร
และแฟชั่นโชว์ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นทุกชุดกันอีกครั้งหนึ่งนะร้องในช่วงของมินิคอนเสิร์ตแล้วนะคะวันนี้น้อง้ต่ายอรไทย
นะครับ นำมาตีแผ่เพื่อเชิญชวนพี่น้อง ได้ใช เสื้อผ้าซึ่งเป็นผลผลิตของชาวยโสธรนะครับจะเห็นว่า
รับหนึ่งหน้าที่นะคะ เป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ค่ะ ชุดที่น้องต่ายสวมใส่นะคะเสื้อนั้นเป็นผ้าฝ้ายเขียนมือย้อมสีธรรมชาติผสมสีใบมะม่วงนะคะ
มีสีสันหลากหลายสวยงามลวดลายที่ เป็นเสน่ห์นะครับ ใครเห็นใครชมแล้วก็จะชื่นชอบนะครับ
เนื้อผ้าทำมาจากเส้นใยธรรมชาติหรือว่าผ้าฝ้ายนะคะ
ครับจากการแสดง
โดยการนำปุยฝ้ายเล็กๆนะคะ มาปั่นเป็นซ่าเส้นด้าย
แบบต่างๆของเสื้อผ้า
แล้วก็นำมาทอเป็นผ้าผืนค่ะ
ที่เป็นผลผลิตของพี่น้องชาวยโสธรแล้วนะครับต่อไปก็จะนำคลิป
เนื้อผ้าแบบนี้เนี่ย สวมใส่สบายนะคะเนื้อผ้านุ่มเนียนแล้วก็ที่สำคัญ
การแสดง เรียกว่ามินิคอนเสิร์ต
ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะเป็นผ้าคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์เกรดบีอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของผ้าชนิดนี้นะคะ
ของคุณต่ายอรไทย ก็จะนำมาฝากท่าน ชี้ให้เห็นถึงว่า วิมานพระเจ้าแสนนี้
เป็นฝีมือจากกลุ่มพัฒนาอาชีพอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรโดยคุณมาราศีค่ะ
คือดินแดนแห่งเมืองสวรรค์ของ ชาว ยโสธรอย่างแท้จริง
ส่วนผ้าคลุมไหล่ของน้องต่ายนะคะ
ครับ จะนำเอาการแสดง
ผ้าคลุมไหล่เนี่ยจะเป็นผ้าไหมลายโบราณไหมมัดหมี่ทอมือ
มินิคอนเสิร์ตของคุณต่ายอรไทยมาฝากท่าน
เป็นลายดอกแก้วนะคะความโดดเด่นเขาบอกว่า
ในคลิปต่อไปเชิญติดตามชมนะครับ